ครับผมสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับ ก็วันนี้นะครับ เรา มาทำคลิปแนะนำนะครับ กับ มือใหม่แล้วกันหรือเป็นคนที่เพิ่งจะ ซื้อ Glock มาใช้นะครับถ้าสำหรับพี่ๆท่านใดที่ใช้มานานแล้วหรือรู้อยู่แล้วก็สามารถเลื่อนผ่านไปได้เลยนะครับ หรือ จะแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปอะไรก็ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคนที่ เพิ่งซื้อมาหรือว่าที่บ้านมี Glock อยู่แล้วนะครับ แล้วไปซ้อมยิงที่สนามกลับมานะครับถ้าต้องการจะล้างเองหรือทำความรู้จักกับปืนของตัวเองเนี่ย ว่ามันจะต้อง ล้างยังไงนะก็เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆสอน ทีละสเต็ปช้าๆนะครับค่อยๆทำไปพร้อมๆกันก็ได้นะครับ อันดับแรกนะครับการที่เรามาจับปืนทุกครั้งน่าจะได้ยินคำพูดบ่อยๆว่า กฎความปลอดภัยนะครับก็อันดับแรกก็เคลียร์ปืนก่อนนะครับถ้า เพิ่งหยิบออกมาจากกระเป๋าหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ นะครับ นิ้วนะครับต้องออกนอกกรงไกนะครับอันดับแรกนะครับปลดแมกกาซีนก่อนนะครับ วางไว้ที่อื่นเลยนะครับให้ไกลๆนะครับ ไม่มีแมกกาซีนแล้วต่อไปนะครับดึงสไลด์นะครับ ดึงสไลด์ 2-3 ครั้งนะครับ แล้วก็ ค้างสไลด์นะครับ ดู ในช่องคัดปลอกนะครับว่ามี กระสุนอยู่ในรังเพลิงหรือเปล่านะครับเพราะบางทีนะครับถ้าเกิดปืนเก่าหรือว่าไงเนี่ยตัวขอรังมันเกี่ยวไม่ออกหรือว่าอะไร หรือพลาดอะไรก็แล้วแต่มันยังมีกระสุนอยู่ในรังเพลิงอันตรายนะครับดูแล้วลองนิ้วแหย่ดูนะครับไม่มีนะครับ โอเคดูอีกที ไม่มีแม็กนะครับ แล้วก็หันไปในทิศทางที่ปลอดภัยแล้วก็ลั่นไกนะครับ โอเค นี่ปืนปลอดภัยนะครับ ต่อไปเราจะถอด มาเพื่อล้าง ทำความสะอาดที่บ้านหรือใครเก็บไว้นานใครไปซ้อมยิงปืนมาอยากล้างเอง อยากทำความรู้จักกับปืนตัวเองนะครับ โอเค ในคลิปเก่าผมมีอันที่ว่าถอดยังไงให้เล็บไม่ฉีกนะครับเพราะว่าบางคนเป็นผู้หญิงเนาะเล็บยาวหรือว่า ไม่มีแรงอะไรเงี้ยนะครับ ดึงเนี่ยดึงตัวปลดนะครับตรงนี้คือที่เราจะปลดสไลด์ออกเนาะ ดึงไม่ลงแข็งมากเลย เนี่ยแข็งมากเลยนะครับ มี เทคนิคง่ายๆนะครับถ้าดูคลิปนี้อีกทีหนึ่งก็คือเราดึงสไลด์ถอยมาหน่อยหนึ่ง นะครับดึงมาหน่อยหนึ่ง นะครับ ดึงมาหน่อยหนึ่งแล้วเราค่อย จับตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงลงนะฮะดึงลง ดึงลง ดึงลงมันมีสองฝั่งนะฮะ ดึงลงสองฝั่งนะครับเอานิ้วจับ แล้วก็ดึงลงนะครับ ปึ๊บแล้วก็ผลักสไลด์ไปข้างหน้านะครับ โอเคทำช้าๆนะครับเราไม่ใช่ จะไปแข่งกับใครนะฮะค่อยๆทำนะฮะ ก็ดึงนะครับ ออกมาเบาก็จะได้ เฟรมปืน แยกไปก่อนนะครับ อันนี้ก็สปริง recoil นะครับ แล้วก็ดันไปข้างหน้าแล้วก็ยกขึ้นนะครับดันแล้วยกนะครับ ปึ๊บ โอเคได้แล้วนะครับ แยกมานะครับต่อไปก็จะเป็น ลำกล้องนะครับก็เดี๋ยวเราก็ ยกนะครับ ยก แล้วก็ถอย ออกมานะครับ โอเคแล้วก็ เนี่ย อันนี้คือแยก ออกเป็น4ชิ้นหลักๆนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีความชำนาญมาก นะครับ อยากจะล้างเอง ผมแนะนำแค่นี้พอแล้ว นะครับ การทำความสะอาดก็คือ ดูตามพวกเขม่าที่มันจะเกาะนะฮะมีตรงรอบๆนี้ มี บริเวณรังเพลิง บริเวณลำกล้องนะครับ แล้วก็พวกตาม ส่วนต่างๆของปืนนะครับที่มีเขม่าเนี่ยเช็ดเช็ดถูถู ส่วนใน ลำกล้องมันก็จะมีชุดแส้ล้างนะครับก็ มันจะมีขาย นะเยอะแยะมากมาย ทั้งในออนไลน์ก็ดีหรือตามร้านปืนก็ดีนะครับ แล้วก็จะมีพวกแส้งูนะฮะอันนี้ของโอติสนะครับ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะแต่พอดีว่าพี่เอก เป็นสปอนเซอร์เขาส่งมาให้ผมนะฮะอันนี้ใช้ดีนะ ก็คือใช้ร่วมกันก็ได้ใช้ตัวอันนี้ล้างพวก คราบเขม่าเสร็จก็เอาตัวเนี้ย หรือจริงๆถ้าไม่ถอดนะระหว่างแข่งขันเนี่ยก็ใส่ตัวเนี้ยเข้าไป แล้วก็ดึง ลูด 2-3 ทีก็สะอาดแล้วนะครับแล้วก็ไปแข่งต่อได้นะครับตัวนี้ใช้ดีเลย พี่เอกให้ผมมาผมก็ใช้อยู่นะครับ ถ้าพี่เอกได้ดูก็ขอบคุณมากครับ แล้วก็ มาต่อเนาะสำหรับการล้าง ก็คือโดยปกติแล้วใน Glock เนี่ยในกล่องของ Glock เนี่ยมันจะมีแส้ที่เป็นพลาสติก ที่เป็นขนพลาสติกประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นของที่ชุดที่เขาขายแต่ของ Glock มันจะหนากว่านี้เนาะแล้วก็จะมีก้านมาด้วยจริงๆการใช้นี้ทำความสะอาดก็ได้นะครับถ้าเรายิงไม่เยอะนะมันก็ออกอยู่แต่ถ้า เรายิงเยอะมันก็จะมีอันที่เป็นแบบขนสแตนเลสอันนี้อาจจะ ใช้เยอะนะครับมันก็จะหักไปบ้างเดี๋ยวจะว่าจะซื้อใหม่ละ นะครับมันก็จะเป็นสแตนเลสมีทองเหลืองมีผ้านะครับ แล้วก็มีก้านก็เอาหัว แปรงเนี่ยนะครับ หมุนเข้าไปนะครับแปรงหมุนเข้าไปแล้วก็ แทงเข้าไปนะครับ แทงเข้าไปแทงเข้าแทงออกเนี่ยครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับมีน้ำมันล้างปืนด้วยก็น้ำมันล้างปืนก็มีหลายยี่ห้อเนาะถ้าใครไม่มีก็ใช้พวก โซเน็ก WD เท่าที่หาได้ก็แล้วกันนะครับหาไม่ได้ก็แทงไปเปล่าๆก่อนก็ได้นะครับแล้วก็พอล้างทำความสะอาดเสร็จ ก็ใช้ทิชชู่ หรือผ้าก็ได้นะครับหรือแส้งูเมื่อกี้ก็ได้นะครับ สอดแล้วก็ดึงทำความสะอาดในรังเพลิงแล้วก็ลองดูนะครับว่า มันสะอาดหรือยัง ก็มันมืดเนาะอย่างนี้ลองเอาเล็บนะครับ ส่องดูนะครับ จะเห็นว่า มันจะมีเงาสะท้อนนะ โอเคมันสะอาดหรือยังมัน มีคราบตะกั่ว คราบสกปรกติดด้านในหรือเปล่า นะครับถ้ามีก็ ทำความสะอาดให้เกลี้ยงเลยนะครับปืนของเรานะครับ ซื้อมาแพง ก็คงอยู่กับเราไปอีกนานนะฮะ บางคนไม่ขายก็เป็นมรดกให้ลูกให้หลานต่อไปนะครับ โอเคสปริง recoil ก็เช็ดทำความสะอาดปกตินะครับ ตรงนี้มันก็จะมีพวกคราบเขม่าอะไรเงี้ยเราก็เอาแปรงปัดทำความสะอาดนะครับ ผ้าเช็ด ตาม อุปกรณ์ที่มีนะครับ และของ Glock เนี่ยก็คือมันจะมีจุดหล่อลื่นนะครับ มีจุดหล่อลื่นอยู่เดี๋ยวผมแทรกรูปแล้วกันว่ามันหล่อลื่นตรงไหนบ้างนะครับก็จะมีพวก ตามจุดสัมผัสนะครับ ฮะแล้วก็ ในรางสไลด์ นะมันก็จะมีที่จะหยอดกันนะครับ ในห้องเข็มนี่อย่าน้ำมันหยอดนะครับ ในห้องเข็ม นะเดี๋ยวผมแทรกรูปไว้ว่าจุดไหนเราจะนั่นมั่งแล้วในแมกกาซีนเราก็ไม่ต้องใส่นะครับล้างทำความสะอาดได้แล้วก็เช็ดให้แห้งนะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปสมมุติว่าพี่เพื่อนๆล้างเสร็จแล้วนะครับทำความสะอาด เช็ดคราบน้ำมันล้างนะครับน้ำมันล้างนะเช็ดคราบน้ำมันล้างเนี่ยออกไปแล้วนะครับ สะอาดแล้ว ประกอบกับก็ทำช้าๆเหมือนกันครับค่อยๆทำนะครับ ก็ใส่ไปก่อนนะครับเอียงลักษณะเอียงลงไปนะครับ เอียงลงไปปั๊บแล้วก็วางนะครับแล้วก็ถอยกลับมา มันก็จะลงนะครับบางทีใส่โอรีบใส่บิดไปบิดมาโอ้ไม่ลงสักทีปืนเป็นรอยหมดนะครับ แต่จริงๆปืนมันเป็นรอยอยู่แล้วครับใช้ยังไงก็เป็นรอยนะครับ อย่างของผมเจน5เนี่ยใช่ ก็เป็นรอยเหมือนกันนะครับ โอเคใส่ไปปุ๊บวางลงล็อก มันจะขยับไม่ได้นะฮะเนี่ยมันมีล็อกของมันอยู่นะครับ โอเค เราค่อยๆทำกันไปเรื่อยๆนะครับ วันหยุดดูเพลินๆไปนะครับ สปริง recoil นะครับมันก็จะมีร่องด้านในนะครับ แล้วก็วาง แล้วก็ดันนะครับ นี่นะมันจะมีบ่าของมันนะครับ ปึ๊บ วาง โอเคนะครับ มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้แหละนะครับ วางแบบนี้ โอเคต่อไปก็เราก็เอาเฟรมปืนเรานะครับ แล้วก็ คุณก็จะมี ตรงนี้นะครับ ค่อยๆใส่นะครับ เล็งให้ตรงนะครับบางคนใส่บิดนะครับ คนใส่บิดเอียงอ้าวดึงไม่ออกแล้วทีนี้ ค่อยๆนะครับเราอยู่บ้านไม่ได้เร่งรีบอะไรนะครับ ค่อยๆใส่ไปนะครับ พอมานะตอนนี้ปุ๊บ ดันให้สุดนะครับมันก็จะดัง มีเสียงดังคลิกนะครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับ ลองบริหารกลไกดูนะครับ โอเค ลั่นไกนิทางปลอดภัยครับ เรียบร้อยสำหรับการที่จะถอดล้างเบื้องต้น จับมือกันสอนจับมือกันทำเลยนะครับว่า ล้างยังไงนะครับสำหรับ คนที่ยังไม่รู้นะครับแล้วก็ ถ้าท่านใดที่รู้แล้วก็แนะนำกันได้นะครับ ยังไงก็ใช้ปืนให้ปลอดภัยนะครับ เพราะ มันมีคุณอนันต์ก็มีโทษมหันต์เหมือนกันถ้าใช้ไม่ถูกต้องถูกวิธีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณเท่านี้สำหรับการล้างเบื้องต้น นะครับเดี๋ยวถ้าใครอยากได้คลิปอะไรอยากให้ทำอะไรเพิ่มเติม นะฮะก็ลองคอมเมนต์ลองแนะนำกันมานะครับพอดี ห่างหายจากการทำคลิปไปนานไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับพอดีติดภารกิจจริงๆ หลายเดือนนะครับไม่ได้ทำคลิปเลย ก็ ลากันไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ